สนับสนุนโดย ประกันภัยโรคมะเร็งจากเทสโก้โบรกเกอร์ประกันภัย เครื่องหนังหลุยฟรองเทน สบู่อนามัยสบู่สกินเดียว บีชายคอลลาเจนและเบอร์รี่มิกซ์ บริการเรื่องบ้านจากช่างมืออาชีพ by Home Pro
วันนี้ก็วันสิ้นเดือนพอดิบพอดีเลยนะคะ หลาย ๆ คนเนี่ยก็คงหน้าชื่นตาบานกันเลยทีเดียว
ค่ะ แต่ก็มีหลายคนที่หน้าหุบนะคะเพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะแยะมากมายที่ต้องจ่ายสิ้นเดือนเนี่ยค่ะ
โอ๊ย โอ๊ยใจเย็นๆค่ะ อย่าเพิ่งเครียดเพราะว่าช่วงนี้นะคะ เราสองคนนำซีนฮาๆของเหล่าดารามาฝากกันค่ะ กับช่วงนี้ Spicy Behind the Scene ค่ะ
Spicy Behind the Scene ค่ะ
มาเล่มาเล่ของเป้อารักษ์ไทยว่าจะฮิตเฉพาะเด็กแนวนะคะ แต่ยังฮิตไปถึงวงการตลกอย่างรุ่นพี่ตุ๊กกี้ บอกว่าฟังเพลงนี้ทีไรหายง่วงทุกที
เป็นคนที่ทำงานหนักแล้วก็เพลียเพราะว่าหนูเป็นคนเต็มที่มาเต็มร้อยเสร็จปุ๊บขับยังไงหนูก็ง่วงเปิดทุกอย่างหมอลำหนูก็เปิดเปิดทุกอย่างง่วงหมดแต่มีเพลงอยู่เพลงที่ทำให้หนูขับรถถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยนั่นก็คือมาเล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 ค่ะ
ดันเชื่อในความฮิตของเขาจริงๆแล้วล่ะค่ะ ส่วนพี่โกติอีกคนที่ชื่นชอบเพลงของหนุ่มเป้ไม่แพ้กัน
แต่หนูมีเพลงในใจหนูนะ
นี่บอกนะมีเพลงในใจเหมือนกัน
เพลงอะไรอ่ะ
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้เพลงหนู
เออเออพี่โกคะนี่มันซิงเกิลใหม่นี่นาอ้าวอะไรจะแนวได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้เออ ละครเรื่องใหม่ของพระเอกออฟชนะพลที่ต้องรับบทเป็นตำรวจแต่ไง ก็ไม่รู้ละค่ะโดนรุ่นพี่ในกองถ่ายอย่างเคนรี่เอกรังสีโรจน์ที่รับบทเป็นโจรคมเอาซะดื้อๆค่ะเอากล้ามมาโชว์กันเป็นมัดๆอวดกันซะนี่สิเออ
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ
นี่ไปไปไปเปลี่ยน
เสือ
ช่วงนี้เสือว่างไงก็เลยแบบมีเวลาฟิตเนส
เป็นยังไงเห็นโบบีบีกรุ๊ปเนี่ยเขาอวดกันอื้อหือ
โอ้โหเขาจะโชว์เรื่องหุ่นเวลาเขาไปฟิตเนสมาเขาจะแบบส่งรูปส่งเลิฟเข้าไปผมก็ดู
อิจฉาไหม
ก็แค่นั้นแหละผมไม่มีเนี่ยผมไม่มีเนี่ยอะไรเงี้ยแค่นี้ครับก็เก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวก็มีเหมือนเขาครับอีกหน่อยครับ
อีกหน่อย
ครับผมใช้เวลานิดหนึ่งครับผม
ใช้เวลาแล้วออฟล่ะคะจะเห็นอะไรจากออฟ
เห็นอะไรจากออฟเหรอครับเห็นท่าสวยๆหล่อๆในการยิงอะไรเงี้ยว่าไปครับผม
งานนี้ตำรวจอย่างออฟยอมยกธงขาวให้กับรุ่นพี่ค่ะแต่ฝั่งรุ่นพี่ดูดูดูพี่เคอรี่สิคะถ่ายรูปมาข่มกันเห็นเห็น
คุณผู้ชมคะรูปมันเล็กไปเน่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 อ่าอ่า
นี่
พี่บีเห็นหรือยังคะ
บีเขาไม่สนใจ เห็นจนเบื่อแล้วมึง ไม่หรอกเขาไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยผมก็บอกบีบีเจอจับหน่อยจับหน่อยมียัง เขาก็ อ่าโอเคโอเคอ่าโอเคโอเค
สาวมีชินแต่ดันและสาวๆทั่วประเทศยังว้าวอยู่นะคะ มียก็รู้ว่าสาวเชียร์นิยมชมชอบบักเสือด้วยก็เพราะว่าชีเล่นถ่ายรูปเก็บไว้ทุกช็อตแบบนี้ละค่ะ
เป็นละครบูเรื่องแรกของผมครับแล้วก็เรื่องแรกที่ได้เล่นกับน้องเชียร์ด้วยครับ
นี่แต่เชียร์ขอเล่นเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะเพราะพี่นิววงศกรน่ารักมาก
ใครๆเขาก็พูดอย่างนั้นแหละใครๆเขาก็พูดอย่างนั้นแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชียร์พูดจริงไหม
เออนิวไม่ค่อยเลยนะคะไอที่ว่าใครๆก็ชมกันนะรวมถึงสาวจุ๋ยด้วยหรือเปล่าล่ะจ๊ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อีกครั้งที่ทีวีพูได้รับเชิญให้มาร่วมในงาน จี เอส เอ็ม ซิมเดียวอยู่ ในช่วงเทศกาล Bangkok International Fashion Week สองพันสิบ ที่จัดขึ้นณสยามพารากอน ภายในงานมากมายไปด้วยเหล่าเซเลบและดีไซเนอร์ชั้นนำ และยังมีการประมูลเคส BlackBerry ชิ้น masterpiece ดีไซน์โดยคุณกุ้ง จากห้องเสื้อคุณนิต้าอีกด้วย จะเลิศขนาดไหนไปชมกันค่ะ
ค่ะ วันนี้มาดูแฟชั่นโชว์หรือว่ามา
เอาวันนี้เหรอฮะวันนี้มาทำงาน
ใช่มาประมูล
มาประมูลอย่างเดียวเลยฮะ
มาเดินแคทวอล์กด้วย
ใช่ค่ะวันนี้ก็มีแฟชั่นโชว์ของคุณนิต้าก่อนนะคะ
ซิมเดียวอยู่พี่เก๋เห็นด้วยไหมคะ
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือเนี่ยหรือแม้กระทั่งบริการต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่โทรศัพท์โทรเข้าโทรออกแล้ว
เป็นปลื้มกันเลยทีเดียวสำหรับหนุ่มฟลุกที่ได้เคส BlackBerry พร้อมเบอร์สวยจาก จี เอส เอ็ม Advance ไปนอนกอดแต่ที่น่าปลื้มอกปลื้มใจมากกว่า เพราะรายได้ครั้งนี้จะร่วมสมทบทุนแก่มูลนิธิชัยพัฒนา และคราวหน้าหากมีกิจกรรมอะไรดีๆ เพื่อสังคมส่วน